ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับ
มีแพะ20กว่าตัวนี่ได้ขายออกเดือนละจักตัวครับ
ประมาณ6 เดือนเทื่อหนึ่งครับเพราะแพะเราน้อยแพะเราบ่หลาย
ครับ ครับ
ถ้าว่าแพะเรา50-60แม่จั่งซี้เราสามารถขายได้แต่ละเดือนครับ แม่นครับ
อืม
ถ้าว่าแพะหลายเราก็ขายได้ถี่ๆหน่อยปีหนึ่งอาจจะ2-3เทื่อนี่ครับอันนี้ของผมน่ะปีหนึ่งได้ขายอยู่2เทื่อครับผมเพราะแพะมันน้อยครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
แพะน้อยแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการเริ่มต้น
แม่นครับ
เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเริ่มต้นมาจากแค่8ตัวแค่นั้นเองพี่น้องครับ
ครับยังกำลัง แม่น ครับผมส่วนมากเนี่ยผมจะเก็บตัวแม่ไว้เนาะ
ครับ
เราจะขายตัวผู้ตัวผู้ลูกขุนนี่ๆประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็จับขายได้แล้วครับนี่ครับ
ครับ ครับผม
เนี่ยครับ
เอานี่เด้อว่าสิพาพี่น้องเราปิดคลิปนี่มาชมอีกหนึ่งเคล็ดลับ
นี่
โอ้ มันซ่อนลม
<laughs> นี่ครับนี่ก็อยู่ประมาณ17-18โล
17-18 โล
ครับขายได้แล้วครับตอนนี้
ครับ โลละ100บ่อ้าย
120บางเจ้าก็ให้130แล้วครับ
อ๋อครับ
ครับ
โอ้ แต่ว่านี่กินบ่มีเด้อพี่น้องครับ การเลี้ยงแพะมันเป็นสัตว์กินหญ้าเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ครับผม
บัดนี้ต้นทุนต่อเดือนที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนนี่มีบ่ครับในการเลี้ยงแพะ
ตีไปเลยครับค่าน้ำมันไปตัดผักนี่เบิดมื้อ20 บาทประมาณนี้ครับตัดผักเกษตรนะครับ
โอ้มี ครับ
ครับ
มีค่าน้ำมันไปตัดผักเกษตรนำ
ครับตกมื้อละ20 บาทเดือนหนึ่งก็600
บ่ได้ใช้หัวอาหารเลี้ยงบ่ครับ
บ่ครับถ้าเลี้ยงจั่งซั้นบ่เหลือหยังหรอกครับ <laughs>
<laughs> ครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงอิหยังแบบบ่ต้องใช้หัวอาหาร
แม่นครับแบบ
เนาะครับเนาะ คอกนี้ได้ออกแบบอยู่บ่ครับเฮ็ดคันรั้วซี้กะโดเกเดแนวนี้ครับ
อันนี้เป็นไม้มันเหลือนะครับพอดีแรกๆก็เผาทิ้งเบิดก็เลยมาเอ๊ะเราลองมาเฮ็ดจั่งซี้ดีกว่าแบบว่าเรามาปักๆไว้จั่งซี้เวลาเรามีธุระไปจั่งซี้เราปล่อยลงแปลงหญ้าแม่นบ่ครับแพะมันจะบ่ได้กระโดดออกนะครับ
ครับ โอ
ครับ
้
มันเคยกระโดดออกกัดออกไปกินใบกล้วยออกไปนี่นะครับ
ครับ
ครับผมครับ
นี่หันมาด้านหลังนี่เป็นแปลงหญ้าน้อยๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับเป็นแปลงหญ้าลูซี่ครับ
ครับ
ครับ
พอแพะกินอยู่บ่ครับส่ำนี่
ก็พอได้อิ่มหน่อยๆอยู่ครับผม
<laughs> ครับผมพอได้ให้มันเล็มหญ้าอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับพอไว้แบบปล่อยเวลาว่างจั่งซี้นะแบบตกแลงมาจั่งซี้ก็พาลูกพาเต้าพาครอบครัวมาเล่นเพลิดเพลินไปจั่งซี้นะครับ
ครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นแหล่งความสุขได้เดะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับเวลา
การเลี้ยงแพะ
แม่นครับเวลาเมื่อยมาจั่งซี้ก็มานั่งเบิ่งเขาจั่งซี้นะครับมันเพลิดเพลินดี
ครับ โอ้ แต่ว่าผมเห็นนำจั่งซี้ก็อิ่มเอมใจนำเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
แพะย่างเข้าทุ่งหญ้าน้อยน้อยครับ แล้วก็พื้นที่ของการเฮ็ดคอกนี่ใช้บ่หลายงบน้อยนำเนาะอ้ายเนาะ
ครับ บ่หลายครับครับผม
เอาตั้งแต่เริ่มต้นในตอนแรกนี่อ้ายลงทุนในส่วนใดแหน่ครับเลี้ยงแพะนี่
ก็คือ ซื้อแพะแล้วก็ ซื้อไม้ซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดคอกอะครับพวกสังกะสีประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ครับผม
เอาจำได้บ่ครับว่าลงทุนไปจักบาทครับตอนแรก
เบ็ดเสร็จเลยนี่60,000ครับ ตีไปกลมๆเลยครับ60,000
60,000 บาท
ครับผมทั้งแพะทั้ง พวกเนี่ยครับพวกไม้พวกหยังเนี่ยครับ
ครับ เฮ็ดโรงเรือนแบบง่ายๆแล้วก็ลงทุนซื้อพันธุ์แพะ8ตัว
ครับผม
ครับผมลงทุนไป60,000 ปัจจุบันนี้เลี้ยงมาได้จักปีแล้วก็ครับ
ครับผม ตอนนี้ได้ปีหนึ่งกับอีก2 เดือนครับตอนนี้ก็ ใกล้คืนทุนแล้วครับเพราะว่าเราขายลูกขุนออกไป
อืม
ครับผมตัวผู้น้อยเราสั่งเป็นกิโลตอนนี้ โล120โล130ครับ
ครับ
ตัวหนึ่งก็ตกไปอยู่ประมาณ2-3 พันนี่แหละครับ
2-3 พัน
ครับผมมีหลายก็ได้หลาย <laughs> มีน้อยก็ได้น้อยครับ
โอ้ครับผม
ครับผม
การตลาดเฮ็ดจั่งใดครับอ้ายผู้ใดมารับซื้อเราครับ
จะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงหน้าคอกเลยครับ
ครับผม
ครับ
โอ้พ่อค้าเขามารับซื้อเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับมันจะมีเพจรับซื้อแพะเนี่ยครับเราก็แค่ถ้าว่ามีเราก็โทรไปบอกเขาทักไปบอกเขาครับ
ครับ
บ่อั้นครับมีเท่าใดเอาเบิด
โอ
<laughs> ครับผ้ม
เรื่องราคาเป็นจั่งใดครับมีราคาขึ้นราคาลงคือหมูบ่อ้าย
แม่ คือกันครับแต่ ลงเต็มที่ก็บ่เกิน90 100นะครับถือว่าอยู่ได้ครับ
ครับ อืม
ครับผม
บ่เกิน90 100
ครับผม
ต่อกิโล
แม่นครับอันนี้คือต่ำสุดแล้วครับ
ครับผม
ครับผม ครับ
บัดนี้ตอนที่อ้ายเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานนี่คิดว่าสิออกมาเฮ็ดอยู่บ้านมีการเตรียมตัวจั่งใดแหน่ครับ
บ่ได้คิดอิหยังเลยครับคือ ออกตัดสินใจออกมาก็คือออกมาเลยครับครับผม
ครับ บัดนี้จั่งใดครับอ้ายคือมาคิดพ้ออยากเลี้ยงแพะครับเอ้า
ก็ ศึกษา เห็นเขาเลี้ยงตาม บ้านต่างๆเนี่ยครับไปเบิ่งเขาก็ ตัดสินใจเลยอยากเลี้ยงครับ
ครับ
ครับ
โอ้จากการศึกษาเบิ่งแล้วว่าโอ้เป็นตาเลี้ยง
ครับผม
เนาะครับเนาะเบิ่งแล้วมีความสุขว่าเป็นตาเฮ็ดนำ
ครับ แม่นครับ
ครับ
<laughs>
บัดนี้ตอนที่อ้ายศึกษาอยู่ในโทรศัพท์กับมาเฮ็ดลงมือจริงนี่มันต่างกันจั่งใดครับเอ้า
ง่ายครับแตกต่างกันมากเลยครับจากที่เบิ่งในโทรศัพท์คิดว่ามันยากพอมา
ครับ
ได้ลงมือเฮ็ดอีหลีก็ มันก็บ่ยากนะครับ
บ่ครับ
ครับผม บ่มีหยังยากหรอกครับแค่ ถ้าได้ลงมือเฮ็ดแล้วครับบ่ยากหรอก ครับผม
อืมครับในลงมือเฮ็ดแล้วก็บ่ยาก
ครับผม
โอ้ส่ำพ้อคอกมันสะอาดนี่คือต้องมากวาดอยู่สิเรื่อย
แม่นครับ
ครับ
กวาด
โอ้แต่ว่านี่กลิ่นบ่มีเด้อพี่น้องครับการเลี้ยงแพะมันเป็นสัตว์กินหญ้าเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ครับผม
บัดนี้ต้นทุนต่อเดือนที่เราต้องจ่ายใน